পাড়ায় মহল্লায় যে যেইখানে আছেন দ্রব্যমূল্য কমানোর জন্য আওয়াজ তুলুন, রেশনিং ব্যবস্থা চালু করার জন্য দাবি করুন, দাবি করুন, বিজেপিকে ছেড়ে দিতে হবে।
ท้วงกันทุกวัน
আপনারা দাবি করুন, জাতীয় হোটেল বিচার করতে হবে, তার অসহায় পরিবারকে উপযুক্ত ক্ষতিপূরণ দিতে হবে। আমরা মনে করি জনগণ যখন অসংগঠিত থাকে, জনগণের গণ আন্দোলনের শক্তি যখন দুর্বল থাকে, তখন শাসক গোষ্ঠী জনগণের উপর আক্রমণ পরিচালনা করে। এখন আবার আক্রমণ আসছে।
วันนี้มีปัญหาอะไรวะครับกำลังเคลียร์ครับกำลังเคลียร์ บอสไทยแลนด์มาแล้ว เคลียร์ วันนี้เป็นวันของสีส้มครับมีแต่สีส้มทั้งนั้นเลยประท้วง ของ ITD ก็สีส้ม
আবার আক্রমণ আসছে। এই আক্রমণ প্রতিরোধ করার জন্য, এই আক্রমণ মোকাবেলা করার জন্য জনগণের সংগঠিত শক্তি এই আক্রমণ মোকাবেলা করতে পারে। আর জনগণের প্রতিরোধের শক্তি যদি করে না উঠে, তাহলে আবারও গ্যাসের দাম বাড়বে, জনগণের
วัน
আমার তো ঈদ নাই, কিসের ঈদের ঘোষণা করবে? আমি এই জন্য সকল স্তরে অনেক লোক এখানে একত্রিত হয়ে আজকে সুযোগ করেছেন। জাতীয় শিক্ষক ফোরামের পক্ষ থেকে আপনাদেরকে, নেতাদেরকে মুবারকবাদ জানাচ্ছি, এক সিরিয়ালে বসতে পেরেছেন। এখন আশা করা যায় আমরা মেহরবানিতে এই আশা, আমাদের অধিকার আদায় হবে ইনশাআল্লাহ। আমি শেষ করতে চাই, আমাদের যতটুকু
โอเค เฮ้ย
গত মাসে আমরা এখানে
เออ เอ็น
আমাদের মাননীয় মন্ত্রী ফেরদৌস সাহেব প্রধান অতিথি হিসেবে উপস্থিত হয়ে আমরা মানববন্ধন করেছি আপনাদের শিক্ষক।
เฮ้ย
นี่นะคะคือชีวิตนะโขหลังจากกลับมาจากที่ทำงานนะคะ outside นะคะ กลับมาในแคมป์แล้วนี่ก็คือบรรยากาศในแคมป์ store นะคะ ที่เราทำงานอยู่
ชีวิตโขบ้างไหม
นะโขบอกว่าทำงานมืดค่ำดึกดื่นกลับมานะคะ มีใครเห็นใจชีวิตนะโขบ้างไหม นี่ ไปกลับบ้านกันเถอะ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่มันรอ
<laughs> ไป
ไปไปไปเดี๋ยวลูกน้อง
ชีวิตประจำวันเรานะคะ ก็กลับมาจากที่ทำงานเลิกงานก็จะลงของที่ store เนี่ยนะคะ แล้วก็จะเดินทางเท้าจากตรงนี้ไปแคมป์นะคะ
น้ำขาดไม่ได้ร้อนตรงนี้ ร้อนมากๆ
อากาศช่วงนี้ประเทศบังกลาเทศ เป็นไงคะ
ฮอตฮอตเดี๋ยวนี้ฮอตข้างนอกข้างนอก
ข้างนอก ร้อนเนาะ
วุ่นวายรถก็ติด
รถติดด้วยเหรอ
ประท้วงก็ประท้วง โอ้ย
นี่ตึก
งาน
บ้านช่องเขา ข้างแคมป์เรานะคะ กั้นด้วยรั้วลวดหนาม
คุณนี้ย้ายไปอยู่ปั๊มลมอีกแล้ว โอ้ยเขาขายทอดตลาด ลูกพี่ก็จะกลับเมืองไทย ทิ้งเราซะแล้วลูกพี่มี่เรา
พี่มี่เหรอ
ลูกพี่มี่จะหนีกลับเมืองไทยลูกน้องก็หางานทำ อยู่ปั๊มลม เดินไป 2 เมตร คนที่ไกล หลายนาทีเลย
เดี๋ยวตัดเองนะ
ไอ้บลูทูธด้วยนะ
ไม้กันสั่นแล้วเหรอ
นะเออ มีบลูทูธปิดเปิดแล้ว
ห้องหนูซื้อมาแล้วไม้กันสั่น
มีตัว จับแล้วมันมือชอบไปโดนทีก็ขี้เกียจตัดออก
ลองเอาไม้กันสั่นหนูไปเล่นดิ
ไม่ที่ซื้อที่นี่เปล่า
ซื้อที่นี่หมดไปตั้ง7,500
เฉพาะไม้เหรอ
เออ
มันอยู่ตรงนี้
ของต้องมี
ไม่เอาถึงขนาดนั้นบ้านเรามัน
เราจะเป็นยูทูบเบอร์ไงของมันต้องมี มันคือการลงทุน 7,500เดี๋ยวถ้าได้ดีเดี๋ยวจะซื้อกล้องอีก
แค่ วิว แค่ได้วิวเยอะแล้วเห็นคนดูคนตามเยอะแล้ว
<laughs> เอออยู่ดีๆคนก็บึ้มบั้มบึ้มบั้มเข้ามา
มันต้องส่งช่างที่วัด ได้โอ้ตอนนี้เยอะนะต้อง400กว่าคนดูเลย
เหรอ
ช็อตเดียวนะ
เหรอ
ไม่เคยได้มาก
<laughs> ช่วยกันดูนะโคด้วยนะคะ นะโคบอกว่าคนดู400คนดีใจมากเลย ถ้าดูมากกว่านี้ดีใจมากกว่านี้อีก
มีแค่
<laughs>
มีช็อตเดียวมาก คือส่งสารที่วัด
ต้องให้ช่างนิวัฒน์กลับมาอีกรอบแล้วนี่ จะต้องไปถ่ายตอนรับกลับ
เอาละเอาละ
<laughs> นี่
ยาวมีเบอร์โทรให้เข้า
เราก็จะมาเจอป้อมยามเรานี่นะคะ นี่ มีทั้งทหาร มีทั้งยามรักษาการ You security and answer right โอเค นี่ก็เดินเข้าแคมป์ผ่าน ซุ้มน้อยๆ แล้วโคก็จะมาล้างมือทำความสะอาดก่อน
อุ้ย
นั่นทำของเขาพังอีก
นี่ก็จะรอดต่อโควิด
แล้วโคจะไปไหนต่อ
ขึ้นห้องแล้วอาบน้ำกินข้าว
เหรอ กินข้าวอาบน้ำอันนี้ก็คือถึงในแคมป์เราแล้วนะ ดอกไม้เป็นไงคะสวยงามอารามตาไหม <laughs>
ถ่ายวิดีโอ
น่าเกลียดเจล อันนู้นรูมเมทของน้าโข <laughs> พี่ประดิษฐ์ <laughs> พี่บัณฑิต ฮะ
ขึ้นห้อง
ขึ้นเลยเดี๋ยวถ่ายให้ก่อนเดี๋ยวเดินขึ้นไปให้
ขึ้นห้องแล้ว ยูทูบเบอร์มาแล้วเจเจ๊เจ๊ ครับ โอ้ตอนนี้ฝนตกแรงมากครับ อากาศร้อน วันนี้ร้อนฝนตก สวนบังกลาเทศ ลมแรงมาก วันแรกฝนตก ไม่ได้ตกมาหลายเดือนแล้ว ตั้งแต่ปีใหม่ นี่วันแรก ปีนี้อากาศร้อนทั้งวัน กลางคืนทำงานไม่ได้